เจริญธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ชม หนูชื่อเด็กหญิงชันติกาคีรีทัศนัย นักเรียนสมาศึกษาสาลีอโศกชั้นม หนึ่ง ค่ะ สัปดาห์นี้ชุมชนบุญนิยมสาลีอโศกขอนำเสนอข่าวการจัดโรงบุญอาหารมังสวิรัติแบบการมีส่วนร่วมของชุมชน ในวันที่ ห้า ธันวาคม ทั้งหมดสามแห่งค่ะ แห่งแรกจากที่หมู่ ห้า ตำบลตะเคราะห์ อำเภอไผ่สาลี ซึ่งบรรยากาศเป็นแบบเครือญาติที่รู้จักสนิทสนม มีผู้มารับ บริการจำนวนมาก ถึงเวลาประมาณ สี่โมงเช้าค่ะ หนูอยากเชิญให้พบกับป้าสโนซึ่งจะเป็นตัวแทนกลุ่มผู้จากโรงบุญมาพูดคุยกับท่านผู้ชมค่ะ
เจริญธรรมสวัสดีค่ะ ดิฉันสโหนใจหานนะคะ เป็นชาวตะเคอค่ะ ตัวแทนชาวตะเคอนะคะ ได้มาเลี้ยงบุญโรงบุญมังสวิรัติ ที่หมู่ห้าค่ะ บ้าน กำนันนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่ ได้มารับประทานอาหาร เทิดพระเกียรติแก่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่มารับประทานอาหารมังสวิรัติ ที่เราจัดลงบุญกันนะคะ ก็พวกเราก็มีญาติพี่น้อง พวกเราทุกๆคนที่มาร่วมกันจัดลงบุญให้พ่อหลวงของเรานะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มารับประทานอาหาร มังสวิรัติที่เราทำกันนะคะ ก็กราบขอบพระคุณค่ะ
แห่งที่สองจากโรงบุญที่ทางเข้าตลาดอำเภอไผ่สาลี หน้าบ้านคุณชำนาญและคุณอำนวย เนตรทอง โรงบุญแห่งนี้มีวงดนตรีเพชรตระกูล มาร่วมให้ความบันเทิงกับผู้ร่วม รับประทานอาหาร
ครับเจริญธรรมครับ
อ่าเจริญธรรมครับ
แนะนำตัวด้วยครับ
อ่าผมชำนาญเนตรทองคือเจ้าของ ร้านนี่ครับ
ครับวัตถุประสงค์ที่จัด
จัดงาน
งานนี้
งานให้พ่อครับมันพ่อ
ครับแล้วอยากขอบคุณ
ครับขอบคุณพ่อครับ
คนที่มากิน
ครับขอบคุณคนที่มากินเนี่ยมาใช้บริการครับ
ครับแล้วใครช่วยออกงบครับ
ก็พวกน้องๆช่วยกันมาคนละนิดคนละหน่อยสองร้อยสามร้อยตั้งแต่ตั้งแต่ใครจะช่วย เหลือเกินงบก็น้องนั้นเป็นเจ้าของ
ครับ
ผมเป็นเจ้าของร้านเอง
ครับ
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 ครับครับ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ ปลื้มใจที่ได้แจกอาหารมังสวิรัติเพื่อพ่อ <laughs> องค์ในหลวงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดีใจมากเลยวันเนี้ย <laughs> ที่ผู้คนมากินเยอะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ดิฉันอนงค์พจสารทอง หรือพ่อท่านตั้งชื่อให้ก็คือนุ่มลึกนะคะ วันนี้ก็จะมารายงาน วันที่ห้าธันวานะคะ สถานที่จัดของเราปีนี้ก็คือไปจัดที่ทางจะเข้าตลาดไผ่สาลีนะคะ ที่บ้านช่างนานเนตรทองอะค่ะ ก็ได้มีส่วนร่วมของ บ้านวัดโรงเรียนนะคะ ก็มีกิจกรรมที่ เรื่องด้านบรรยากาศมีผู้คน ทั้งเด็กและก็นักเรียน มา และชาวชุมชนในหมู่บ้านญาติพี่น้องของช่างนานนะคะ ก็มาร่วม กิจกรรม ในการแจกอาหารและก็มีผู้ร่วมมารับประทานอาหารกัน มากพอสมควรค่ะ เพราะปีนี้มี วงดนตรีด้วยนะคะ คือตระกูลของเพชรน่าชมอะค่ะ แล้วก็ เป็นวงดนตรีของเด็กๆ ของโรงเรียนคลองตักน้ำอะค่ะ ที่มาร่วมเป็นกิจกรรม ร่วมกันนะทั้งบ้านทั้งวัดทั้งโรงเรียน ผู้ทานอาหารก็ไม่รีบกลับนะคะ ได้ฟังเพลง ทานอาหารกันไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงไปด้วย มันเป็นบรรยากาศที่เราแจกกันถึง ประมาณทุกครั้งก็คือเกือบเที่ยงก็จะ จบแล้วค่ะ แต่ปีนี้ มีผู้ที่ แจกกันถึงประมาณบ่ายโมงเลยค่ะ เพราะมันมีอะไรที่ บรรยากาศของเพลงด้วย แล้วก็ผู้ ทานก็ไม่หนีค่ะ มันเป็นบรรยากาศที่ ทั้ง ผู้ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือค่ะ ทั้งบ้านวัดโรงเรียนก็ เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานนะคะ ในวันของวันพ่อแล้วก็ก็คงขอรายงานไว้แค่นี้นะคะสำหรับชุมชนสาลีอโศกค่ะสำนึกดีค่ะ
แห่งที่สามจากที่โรงเรียนสามัคคีหมู่เจ็ดตำบลไผ่สาลี ในวันที่ สี่ ธันวาคมค่ะ และจากในหมู่บ้านหมู่เดียวกัน ในวันที่ ห้า ธันวาคมค่ะ เชิญพบกับป้าน้อย ริ้วธรรมคำเขียวซึ่งจะมาให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมเลยค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ดิฉันนสลิ้วธรรมคำเขียว ได้ไปแจกอาหารที่โรงเรียนบ้านโคกสามัคคี หมู่เจ็ด อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นักเรียนคณะครูผู้ปกครอง รวมก็ประมาณร้อยกว่าคนค่ะ ก็มีก๋วยเตี๋ยว มีส้ม มีขนมโดนัท แล้วก็โอวัลติน ลูกชิ้นทอดนะคะ ก็กินกันดีอยู่แล้วละค่ะ เพราะว่าเราไปแจก เกือบสิบปีแล้วค่ะ เราไปแจกประจำทุกปีนะคะ ก็ทุนก็ได้มาจากชุมชนสาลีอโศกช่วย แล้วก็ ญาติธรรม ส่วนหนึ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
โรงบุญอาหารมังสวิรัติชาวบ้านและชาวชุมชนได้จัดร่วมกันมาตลอด ห้า วัน จำนวน แปด แห่ง นั้น เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวที่มีทรง พระคุณต่อชาติไทย ตลอดพระพรรษาของพระองค์ ชาวบ้านอย่างเราขอพระองค์ ทรงพระเจริญ และมีพระ พลานามัยแข็งแรง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ